สมมติว่าเราเป็นคนที่มาดูคอนเสิร์ตนะแล้วเราตะโกนเรียกสกายอย่างนี้ให้สกายได้ยินอ่านานิตะโกนหนึ่งสองสาม
ครับ สมมติสกายอยู่บนคอนเสิร์ต
ใช่ใช่บนบนเวทีอ่ะหนูมองเขาแล้วหนูตะโกนไปเรียกเขาหนึ่งสองสาม
โอ้ยป๊าป๊าเก่งเวอร์
เออ ได้ไหม ได้ไหมถ้าเกิดว่าแบบนี้ได้ไหม
อ่ะได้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 
ได้ ได้ นานิเรียกได้คนอื่นเรียกได้ไหม
ได้
อ่า เรียกได้เรียกได้นะคะโอเคคำถามต่อไปสำหรับแฟนคอนในครั้งนี้นะคะคุณรู้จักคำว่าเกาเหลาหรือเปล่า
เอ้ยผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้
เมื่อเมื่อคืนนี้เลย
ผมเพิ่งรู้มา
ใช่ไหม
ใช่พี่ส้ม
ดิฉันได้ยินมา
พี่ส้มเล่าให้ฟังแล้วครับ
เล่าให้ฟังว่าอ่ะคุณลองคุณรู้ความหมายแล้วคุณลองพูดความ
แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถึงต้องเป็นเกาเหลาเพราะว่าคือทะเลาะกันมันต้องเกาทำไมต้องใช้คำว่าเกาเหลาอ่ะ
อ่ะ
เกาเหลามันไม่มีเส้น
เออ
อ้าว
ที่อธิบายไปเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
เกาเหลามันไม่มีเส้นมันมีแต่น้ำ
ถูก
มันไม่กินเส้นไง
เออ
ไม่กินเส้นกันอ่ะไม่รู้อีกว่าไม่กินเส้นแปลว่า
เออ สกาย
อธิบายแล้วยิ่งยากกว่าเดิม
สกายอธิบายก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมาจากคำว่าไม่กินเส้น
ใช่
สกาย อธิบายให้นี้ฟังหน่อยว่าไม่กินเส้นคืออะไรอืม
ก็คืออันที่ผมเข้าใจนะลองคือก็คืออ่าผมรู้แล้วว่าเกาเหลาคือคือทะเลาะกัน
เอาลองเออครับ ไม่ถูกกัน
อ่าไม่รู้กันแต่แต่ผมยังไม่เข้าใจความหมายว่าทำไมต้องใช้คำว่าเกาเหลา
ค่ะ เออ
แต่พอมันไม่กินเส้นนะผมก็แบบก็คือเกาเหลาไม่กินเส้นก็ถูกกันก็คือเราก็ไม่กินเส้นก็คือไม่กิน
ก็คือเป็นเกาเหลา
ใช่ก็คือเราไม่กินเส้นเราเอาแต่น้ำกับเนื้ออย่างเงี้ยใช่
จ้ะ เออ เออ
แล้วมันก็เลยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับทะเลาะกันแต่ผมก็คิดว่าเราสงสัยอาจจะเป็นศัพท์ของณสมัยนั้นอะไรอย่าง
เออ อุ๊ย
ไม่เพราะว่าพี่ส้มมาบอกผมว่ามันเป็นเป็นสำนักข่าวที่แบบที่เขาชอบเถียงกันแล้ว
อ่า
พาดหัวพาดหัวสมัย
ผมว่า
พาดหัว
ผม
ก่อน
กัน
น่าจะไม่ได้ติดตาม
สมัยสมัยก่อนเนี่ยสมมติว่าใช้คำว่าไม่กินเส้นกันเนี่ยแปลว่า
ไม่ลงรอยกัน
เออไม่ลงรอยกันไม่ถูกกัน
ไม่ได้แบบเป็นสาย healthy ไม่ใช่
อ่าไม่ได้เป็นสาย
ไม่ได้กลัวอ้วนไม่ได้กลัวอ้วน
ไม่ได้บอกว่า
ไม่ได้ลด carb
ไม่กินเส้นนี่คือว่าเราไม่ลงรอยกันพอคำว่าไม่กินเส้นปุ๊บ
ไม่ข้ามไม่ข้ามเส้นกัน
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่มันเหมือน
อ้าว
มันเหมือนเออสมัย
อ้าว
สมัยก่อนสมมติว่ามันจะมี feel ว่าเรารู้จักกันเรามีเส้นมีสายกันอันนี้รู้จักไหมรู้จักคำนี้ไหม
อ่ามีเส้นมีสายรู้ครับ
เออพอเรามีเส้นมีสายของเราปุ๊บพอเราไม่กินเส้นกันปุ๊บแสดงว่าเราไม่ถูกกัน
อ้าวทำไมไม่ถูกกันก็เราแค่ไม่ไม่ยุ่งกันเองอ่ะเราทำไมถึงทะเลาะกันล่ะครับ
อ๋อ คือ คุณผู้ชมคนไหนนะคะทำงานอยู่ที่ราชบัณฑิตยสถานนะคะยังไงรบกวนส่งมาด้วย
อ่าจะทะเลาะกันได้อ่า
อ่ะแต่เรื่องนี้ใครผิดภาษาไทยผิด
ค่ะ โอเค
จบ
คืออันนี้ไม่ผิดเลย
แต่ก็ลองดู
คำถามต่อไปค่ะคือคำถามที่ว่านะคะอันนี้แฟนๆส่งมานะคะ
ครับ
ในแฟนคอนครั้งนี้ค่ะสกายจะไม่เอาอะไรแล้วนอกจากนานิใช่ไหม
มันไม่มีในสคริปต์เลยเนี่ย
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์คอมเมนต์
คอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์มา
โอ้
เออเออ อจริงไหมคุณไม่เอาอะไรแล้วนอกจากนานิ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงไม่จริงสกายยังยังทุกอย่างอยู่เอาทุกอย่าง
อ่า
ใช่
อยู่ครับ
คำตอบก็คือไม่ต่างจากเดิมเหมือนกัน
ไม่ต่างจากเดิมนะคะเอาทุกอย่างแล้วก็เอาแฟนคอนครั้งนี้ด้วย
ใช่ใช่
นะคะโอเคถ้าสมมติว่าคนที่เขาเตรียมไปดูแฟนคอนของคุณเนี่ยเขาจะบรรยายออกมาสมมติว่าเขาไปดูแฟนคอนของคุณปุ๊บเพื่อนถามว่าเฮ้ยแฟนคอนของสกายนานิเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณบรรยายด้วยเสียงเสียงเดียวเลยคุณจะบอกคนนั้นว่า
อ๋อชอ
อันนี้เป็นแสดงจอมยุทธไหมเนี่ย เป็น
เสียงนี้หมายความว่า
อันนี้คือพูดไม่ได้เลยคือน้ำเสียงเมื่อกี้มันจะมี
จะ
spoil อยู่ด้วย
อ๋อ
เฮ้ย
ทุกคนต้องสังเกต สังเกตทั้งสีหน้าแววตาแล้วก็ gesture ในร่างกายผมที่ขยับไปเมื่อกี้
โอ้อย่าว่า
ทุกคนไป replay ดูนะ
ค่ะอืมขออีกหนึ่งครั้งให้เขาไปตีความกันต่างๆนานาว่าจะเห็นอะไรในคอนเสิร์ตบ้างหนึ่งสองสาม
จำไม่ได้ดิ
อ่ะไป replay กันดูจ้ะ
ไป replay กันดู
จ้ะพี่นี้บ้างขอหนึ่งเสียงค่ะให้กับแฟนคอนครั้งนี้หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้คือตกใจ
ใช่ครับ
ค่ะว่ามันมีอะไรบ้างในนั้น
เออมันโอ้โห เอ้ย
อืม
แบบคนดูจะแบบโอ้โหโอ้โหอย่างงี้มาแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ไม่หยุดเลยใช่ครับ
เฮ้ย เมื่อกี้คือท่าเต้นหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
มันจะ เฮ้ยเฮ้ย
เอออ่ะต้องรอติดตามนะคะจริงๆแล้ว ทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นทั้งสองคนถนัดไหมเอาดีๆ
ครับ เอาให้คุณสกายตอบก่อนสกายตอบก่อน
อืม
เอาความจริงหรือว่า
เอาความจริงคือตอนคือตอนนี้เหลือไม่กี่วันละนะเราต้องเอาความจริงมาคุยกันแล้ว
ความจริง
อ๋อ
จ้ะ
ครับ เอาถ้าความจริงก็คือผมอ่ะส่วนส่วนตัวผมดีกว่าเนาะ
ส่วนตัวส่วนตัว
ค่ะค่ะ
ครับผมไม่ถนัดเลยทั้งร้องทั้งเต้น
เอ อค่ะแต่ว่าแฟนคอนครั้งนี้
ครับ จะ
ไม่น่าเชื่อ
คุณสกายจะตีลังกาครับ
เออนะคะดังนั้นก็
หรอ
ไม่ใช่
เลยต้องมีการซ้อมใช่ไหมคะการฝึกซ้อมให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดเพื่อ
ซ้อมครับ ใช่
ใช่
แฟนๆทุกคนนั่นเอง
ใช่ช่วงนี้ก็อัดอัดซ้อมทุกวัน
ครับ
จ้ะอืม
เลยครับ
เก่งมากเก่งมาก
คุณนานี้ล่ะเรื่องร้องเรื่องเต้นคุณเป็นไงบ้าง
เราเรื่องเต้นผมจริงๆก็
ผ่านมาเยอะ
แค่แค่มีความรู้สึกว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มีความมั่นใจนิดนึงแต่ว่าถ้าถามว่าแบบเต้นเก่งหรือร้องเก่งไหมก็ยังไม่ได้เก่ง
จ้ะจ้ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ก็พยายามแบบแบบว่าก็ซ้อมซ้อมเยอะๆ
ค่ะ อืม
อะไรครับคือคือก็ซ้อมเยอะๆให้มันเก่งขึ้นเฉยๆให้มันให้มันออกมาดูดีที่สุดแต่ถ้าถามว่าเต้นเก่งไหมร้องเก่งไหมก็ยังไม่ได้เก่งอ่าใช่
อ่า ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าจะมีความพยายามอย่างถึงที่สุดนั่นเอง
จะให้แบบโชว์ทุกทุกโชว์ออกมาให้ดีที่สุด
อ่า
ใช่
ใช่ครับ
ให้ทุกคนที่ให้ทุกคนที่อยู่ข้างล่างเห็นปุ๊บร้อง
ให้เป็น เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เพราะจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เก่งแต่ว่าพวกเรา
ค่ะ
perfect ครับ
เอ้ย
นี่มันไลฟ์ที่หนาลืมไป
อ่ะต้องรอติดตามนะคะสำหรับแฟนคอนครั้งนี้นะคะของสกายนา
ครับ
ครับ
นีนะคะแต่ว่าเวลาซ้อมเนี่ยต้องเหนื่อยแน่ๆเลยนะคะแล้วก็พอเหนื่อยนะมันก็หิวอะเนาะมันก็ว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการอาหารแต่ว่าถ้าเหนื่อยถ้าหิวขึ้นมาเนี่ยทั้งสองคนซ้อมแฟนคอนอยู่ไม่อยากขับรถไปไหนนานๆเพื่อไปซื้อของมากินเนี่ยก็นี่เลยค่ะ
ครับ
GrabFood ค่ะแอปสั่งอาหารอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งหนึ่ง
วันนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ Hot Deals ค่ะ ลดทุกมื้อสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใส่โค้ดลดเพิ่มสูงสุดนะคะ สองร้อย บาทนะคะ กดที่ปุ่ม Use Offer ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ส่งฟรีศูนย์บาททุกออเดอร์
สุดยอดครับผมยอดครับ คือต้องบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยผมสั่งอาหารกับ
ค่ะ
GrabFood เนี่ย
ค่ะ
เกือบทุกวันเลย
อืม
ใช่ครับ แล้วก็แบบกินบ่อยมากๆ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็มีอาหารหลากหลายร้านดัง ๆ ก็เยอะแบบว่าเราไปสตูดิโอแบบไกลๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีตลอดอะ
นี
ใช่ GrabFood ก็คือแบบว่าไม่อดตาย
่ ค่ะ ถูก
ใช่ครับ
เหมือนมีพ่อแม่มาคอยเลี้ยงดู
โอ้โห
จริงครับถ้าเราตัวอยู่ตัวคนเดียวอย่างผมอยู่อยู่ตัวคนเดียวใช่ไหม
แกร็บ จ้ะ จ้ะจ้ะ
พอมี GrabFood ก็แบบเฮ้ย
อืม
ครับ อ่าแต่แต่ที่ผมชอบก็คือที่ผมชอบจริงๆก็คือแบบ GrabFood เขาจะมีโปรโมชั่นแบบดีๆมามาเสิร์ฟให้เราตลอดเลยครับแบบ
อืม ค่ะ อืม
ลดแรงทุกวันแล้วก็อิ่มคุ้มทุกเวลา
จ้า อ่า
GrabFood ชีเสิร์ฟ
ค่ะ GrabFood ชีเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ชอบนานี้มากเลยนะคะ ที่เปรียบ GrabFood ของเรานะคะ เหมือนพ่อเหมือนแม่
พ่อแม่
เอาจริง
ค่ะ
เหมือนเหมือนมีคนทำอาหารแบบหรือว่าส่งอะไรให้ตลอดเลย
จริง
ใช่
มี GrabFood แล้วเหมือนอ้อยเข้าปากช้างเลย มันสบาย มันสบายมากเลยสะดวกสุดๆ
เออ นะคะอ่ะถูกต้องที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะพิกจีนะคะบุกมาหาน้องๆทั้งทีนะคะนอกจากโปรโมชั่นดีๆที่นำมาฝากแล้วนะคะ
ครับ
ยังมี mission มาให้น้องๆนะคะ ได้ฝึก skill เตรียมความพร้อมด้วยนะคะ
โอ้ย
พร้อมจะรับแบบฝึกหัดจากพี่ไหม
พร้อมแล้วครับ
เออ นี่เคยอะไรคะคุณคะนี่แปลว่า
รอรับท่าครับ
อ๋อ
perfect จริง
เออเออมามาคุณมาทางนี้ค่ะ คุณเธออย่ามาทางนี้หน่อยค่ะมาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ เออ นะคะ มา แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ มี challenge มาให้แฟนๆร่วมสนุกด้วย
ครับ
นะคะ challenge นี้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ คือว่าระหว่างไลฟ์ของเรานะคะ ถ้าหาก เทรน X นะคะ ขึ้นถึง หกหมื่น
เฮ้ย
หกหมื่น น่าจะเป็นเรื่องง่ายมากๆสำหรับพวกคุณนะคะหกหมื่นนะคะสกายและนานิค่ะ จะถ่ายรูปโพสท่ารัวๆ เร็วๆ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ท่าใน หนึ่ง นาทีกับสกายนานิ Infinimeme เคยเห็นไหมเวลาแบบว่ามีคนถ่ายภาพในหนึ่งนาทีเขาทำท่าได้เร็วมากเขาจะ
เคยเห็นครับเคยเห็น อันนี้ไปเป็นร้อยเลยนะถ้ากล้องจับทันนะครับ
รัวมากแบบนี้นะคะ หกหมื่นนะคุณขาและต่อไปค่ะเป็นการท้าทายกว่านั้นค่ะ
ครับ
ถ้าระหว่างไลฟ์ของเรานะคะ เทรน X ค่ะ ขึ้นถึง ห้าแสน
โอ้
ถ้า เทรน X ค่ะ ขึ้นถึง ห้าแสนนะคะ สกายนานี้ค่ะ จะมี mini vlog ส่วนตัวนะคะ เวลาไปทำงานด้วยกันเขาทำอะไรกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ รับไปเลยจ้ะ Work with มิตรภาพนะคะ เราจะเอามาโพสต์กันใน TikTok Grab ที เอช ค่ะ ห้าแสนคือเอาง่ายๆฉันว่าเขาพุ่งถึงล้านได้
โอ้โห
นี่นี่นี่
ตายแล้ว
เฉพาะแฟนคลับดิฉันก็ประมาณห้าแสนกว่าแล้ว เออโอ้ยเนาะ
ท่านก๊อตจิ ท่านก๊อตจิ
ขอคารวะ
ขอคารวะครับผมนะคะอ่ะเชื่อว่าแฟนสกายนานิทำได้แน่นอนนะคะแฮชแท็กย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแฮชแท็ก GrabFood Hot Deals X Sky นานินะคะ มาร่วมทำ challenge กันเยอะๆนะจ๊ะ ค่ะมา ถึงเวลาแบบฝึกหัดแรก
ครับ
แบบฝึกหัดแรกเวลาจะขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะ ระหว่างสกายนานิเนี่ย